ด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง KSATV นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเบเบดผมแกะเลยแล้วกัน ผมแกะไว้ในตัวแล้ว นี่ครับ เบรกาซัสนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ เป็นท้ายโจรอะ ส่วนนี้คือไอหยาง ใช้พลาสติกก็กลายเป็นก็ได้ท้ายตู้มาฮะ ส่วนตัวที่ชักของมันก็ข้างในเป็นสีขาวนะ ใส่ชักเกาะเหมือนเดิมครับ แล้วผมก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ไม่ดูผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ที่ผมเรียงมาแล้วครับ นี่คือส่วนตัวสติกเกอร์เอาเขาให้มาผิดนั่นจะเป็นของเบกาซัส ครับเหล็กเป็นเหล็กแท้มีความเป็นสนิมของมันหลุดแล้วนะ สอง แท้เหล็กนะ เป็นแบบท้ายโจรเหมือนเดิม ส่วนพลาสติกก็แหลมตามในภาพเลยนะ มีความแหลมคมด้านของมันอยู่แล้ว แล้วก็นี่ครับท้ายพลาสติกท้ายตู้นะฮะผมชอบใช้อยู่ ส่วนนี้ก็ให้มาตามแบบ รับเบอร์ของมันจริงๆด้วยแต่มันคนละสีกันนะ ครับนี่คือตัวน็อตที่ไว้ใส่เข้าไปนะฮะ อาจจะมีแนวโค้งแบบสวยๆนี่คือที่มันไขที่ใส่น็อตเข้าไปแล้วก็ล็อกน็อตแล้วก็ขันน็อตออก ส่วนตัวที่ชักก็ธรรมดานะ แล้วผมก็จะขอไต่อีกรอบนึงแล้วก็ผมจะมาตอนให้ดูตอนผมประกอบเสร็จนะครับนี่คือการผัดตอนที่มันกำลังหมุนแล้วนะครับ มันกำลังหมุนอยู่ตอนนี้ครับ เร่งหมุนอยู่นะ นี่ครับ นี่คือเวลามัน นี่เสร็จแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วแต่เขาให้สติ๊กเกอร์มันผิด ผมใช้เป็นพลาสติกตู้นะ ครับ ผมจะชักให้ดูเลยนะชักแบบไม่ต้องตัดคลิปอะ นี่ผมอาจจะเงียบหน่อยนะ อาจจะมีเสียงรบกวน ขอโทษนะผมขอหามุมกล้องที่มันตั้งได้ นะครับเสียดาย แล้วผมจะชักให้ทำซื้อสุดๆเลย โอ้โห อาจจะมีก้มตกมั่งก็ขออภัยนะ ต้องตกหน่อยนึง มากมาก มันจะไม่ถ่ายทำใหม่นะ ตอนนี้มันกำลังหมุนอยู่นะ นี่คือมันหมุนอยู่นะ ตอนนี้นะครับมันได้ทำการหยุดแล้ว ก็ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ จากไลค์ทุกคนเลย